เก้า กิจกรรม อยู่บ้านหยุดเชื้อ เพื่อจังหวัดภูเก็ต หนึ่ง อ่านหนังสือ สอง ทำความสะอาดบ้าน สาม ปลูกผักสวนครัว สี่ เรียนออนไลน์ ห้า ทำอาหาร หก ฟังเพลง เจ็ด ออกกำลังกาย แปด วาดภาพ และ เก้า คุยผ่านโทรศัพท์มือถือ